สมเด็จหูแฉก หลังรูปถ่าย หลวงพ่อสงวน วัดไผ่พันมือ จังหวัดสุพรรณบุรี สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระเนื้อผงนะครับ เนื้อผงสมเด็จนะครับ ขึ้นชื่อลือชาในเรื่อง เอ่อเมตตามหาเสน่ห์นะครับ ของหลวงพ่อสงวน หลวงพ่อสงวนท่านเป็นเกจิ เอ่อ เรียกว่าเป็นเกจิยุคหลัง สองพันห้าร้อย นะครับ ท่านมรณภาพเนี่ยปี สองห้าสามหก นะครับ เอ่อ อายุได้ เจ็ดสิบหก ปีนะครับ สามสิบ พรรษา พระของท่านเนี่ยมามีชื่อเสียงโด่งดังกันช่วง เอ่อ ปี สองห้าสามศูนย์ ไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าท่านจะเป็น เอ่อ พระที่โด่งดังในพื้นที่นะครับ มีชื่อเสียง มีเป็นที่นับถือกันในพื้นที่ โดยเฉพาะลูกอมของท่านนะครับ แรกๆเนี่ยท่านจะทำลูกอมแจก นะครับ แจกเด็กเด็กๆในวัดแถว ละแวกวัดนะครับ ที่ท่านพำนักอยู่นะครับ เริ่ม เริ่มทำตั้งแต่ช่วง สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นต้นมานะครับ แล้วก็ ปี สองห้า สอง กว่านะครับ สองห้าสอง กว่า สองห้าสองสอง สองห้าสองสี่ เนี่ยนะครับ บูรณะวัดมีทำศาลาทำหอสวดมนต์นะครับ ที่วัดไผ่พันมือ เริ่มทำวัตถุมงคลนะครับ มากขึ้นหน่อยเพื่อจะแจก สมนาคุณกับผู้มา บริจาคทรัพย์นะครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับ ก็ โด่งดังขึ้นมาจากปากต่อปากนะครับ เริ่มจากลูกอมของท่าน ให้เด็ก เอ่อ เอาไปแขวนนะครับ หมากัดไม่เข้านะครับ เริ่มจากตรงนั้นนะครับ แล้วก็เริ่มมีคนมาเสาะหา แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผงพุทธคุณ ของท่านเนี่ยท่านจะถนัดทำผงอิทธิเจ คือเวลาว่างจากรับแขกนะครับ รับญาติโยมเนี่ยท่านก็จะ เขียนนะครับ เขียนยันเขียนต่างๆนะครับ บนกระดานแล้วก็ลบเขียนแล้วก็ลบนะครับ ลบถม นะครับ ได้เป็นผงนะครับ เป็นผงพุทธคุณ ผงอิทธิเจ นะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ ผงของท่านมีชื่อเสียงจน หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เอ่อ ท่านเอ่ยปากว่าหลวงพ่อสงวนเนี่ยท่านทำผงเก่งนะครับ แล้วก็ เอ่อ ถ้า วัตถุมงคล เนื้อผงของหลวงพ่อแพรก็มักจะขอผงอิทธิเจจากหลวงพ่อสงวนด้วยนะครับ นำไปผสม ผง ผงอิทธิเจของหลวงพ่อสงวนเนี่ยนะครับ เอาไปใช้นะครับ ญาติโยมเอาไปใช้ก็ปรากฏว่า เอ่อ พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิมหาเสน่ห์อย่างมากนะครับ ถึงขนาด โสเภณีที่อายุมากแล้วยังหาสามีได้นะครับ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็โสเภณีแก่ก็พกติดตัวก็ยังหาหาผัวได้นะครับ ได้ผัว แล้วก็มีประสบการณ์อื่นๆอีกนะครับ ใน ยุคหลังๆมานี่นะครับ หลังมีคนเอาไป ลองพกติดตัวลองอธิษฐานใช้นะครับ ก็ปรากฏว่า ได้คู่ได้อะไรสมปรารถนากันไปอยู่กินกันนะครับ สำเร็จสมดัง ความตั้งใจนะครับ เดี๋ยวลองชมดูนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์สมเด็จหูแฉกนะครับ ท่านทำไว้หลายพิมพ์นะครับ ท่านเขาออกมา พระวัตถุมงคลตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าเนี่ยออกมาหลายชนิดนะครับ แล้วก็หลายพิมพ์ แต่พิมพ์นี้นี่เป็นถือว่าเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับ แล้วก็ออกในยุคเรียกว่ายุคกลางนะครับ มวลสารเนื้อหาของผง ของท่านเนี่ยจะออกสีหม่นๆนะครับ ยุคหลังๆช่วง สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าขึ้นมาเนี่ย จะออกสีขาวกว่านี้นะครับ อันนี้จะออกสีหม่นๆ จะเป็นช่วงที่ท่านยังพอมีเวลานะครับ ทำผงทำพระเอง พระลักษณะนี้จะเป็นพระที่กดที่วัดนะครับ อันนี้หูแฉกก็คือหูเขาจะเป็น เอ่อ เป็น เป็น เป็นแฉกออกไปอย่างนี้นะครับ ใบหูจะเป็นแฉกคมออกไปนะครับ เกศนะครับ ซุ้ม พระไม่ใหญ่นะครับ แล้วแต่เขาจะตัดนะครับ พระกดมือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดเนี่ยอย่างองค์นี้เนี่ยจะเป็นขนาด กว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก เซน สูงประมาณ สอง เซนครึ่งนะครับ เอ่อ หลักพอดีกับตัดให้พอดีกับรูปถ่ายพอดีนะครับ รูปถ่ายท่านพอดี นะครับ ฐาน ฐานจะเป็นฐาน ฐานจะมีหกชั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชั้นสุดท้ายองค์นี้นี่ตัดพอดีฐานชั้นที่หก นะครับ บางองค์ก็ตัดเลยลงไปนะครับ พระทำมือนะครับ ตัดที่วัด เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดเนี่ยจะไม่ ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้จะตัด ตัดเส้นซุ้มตรงนี้ไปแล้วนะครับ จะไม่เห็นเส้นซุ้มสุดท้าย เพราะตัดพอดีไป สุด ตัดกับพอดีรูปถ่ายนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปถ่ายนะครับ ยุคนี้เขาชอบทำรูปถ่ายลักษณะนี้ไปอัดกรอบกระจกนะครับ แต่อันนี้เขามาแปะ นะครับ แปะ แปะ ถ้าบางทีก็จะมีเลี่ยมเดิมจากวัด นะครับ เป็นรูปรูปหลวงพ่อ หลวงพ่อยังหนุ่มอยู่ นะครับ แล้วก็มียัน มีอักขระยันรอบ นะครับ รอบองค์หลวงพ่อ นะครับ ด้านล่างก็มีผูกเป็นยัน รูปถ่ายประมาณปีสองกว่าเนี่ย น้ำยาเคลือบรูปนะครับ ก็มีลอกลอกออกไปนะครับ มีหลุดลอกออกไป ก็ทำให้ดูง่ายขึ้น ไปอีกนะครับ ถ้าส่องสะท้อนดูตาเปล่าเนี่ยจะเห็นว่ามี น้ำยา ประหลอดจะจะขึ้นแล้วนะครับ จะลอยขึ้นมานะครับ ด้านข้างนะครับ มีหดตัวมีอะไรนะครับ ตามอายุ ปีสองกว่า เดี๋ยวนี้ก็ได้สี่สิบปีนะครับ โดยประมาณ ผงพุทธคุณแรงมากนะครับ ผงพุทธคุณ อิทธิเจของหลวงพ่อเนี่ย อธิษฐานเรื่องมหาเสน่ห์เนี่ยได้คู่เนี่ย ถือว่า ขนาด แขวน ขุนแผนเนี่ยยังต้องหลบให้นะครับ มหาเสน่ห์ของ หลวงพ่อสงวนเนี่ยเป็นที่ เล่าลือนะครับ น่าลองไปบูชานะครับ โอเค สมเด็จหูแฉกหลังรูปถ่าย หลวงพ่อสงวน วัดไผ่พันมือ จังหวัดสุพรรณบุรี ขอบคุณครับ